กินแล้วครับ
อ่า
มีหลอดด้วยครับ
เออเอาลองทดสอบแกะดู
แกะ
โอ้ อืมแกะแล้ว โอ้โหแกะได้ไหมเอาแกะดู โอ้โหโอ้โห โอ้โห แกะยากขนาดนั้นเลยเหรอ
แกะไม่ได้
เอาเอาแกะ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  อ๋ออ๋อโอ้รุนแล้วรุนแล้วรุนแล้ว เอารุนแล้วรุนแล้วเลย อ่ารุนแล้วเอาจะทำยังไงต่อ
เออเออดูได้ต้องต้อง
อ่าทำไงต่อ โอเค
เอาเอาเอาจนทิ้ง
เอาถุงออกเอาทิ้งอ่า
ทิ้ง
โอเคแล้วก็เจาะ
จอ
อ่าอ่าวิธีการเจาะเจาะยังไงอ๋อไม่ได้เจาะอันนี้ใช่ไหมอ๋อไม่ได้เจาะฝั่งนี้ใช่ไหม
จอย
อ๋อเจาะโอ้โห ดูทีเดียวหมดไหมเอาลองดูดิ ยกซด ยกซดดูสิ
หมดแล้วจ้า
ไหนเอายกยกซด
แล้วนะคะ
อ่าหยุดอู้ทีเดียวหมดไหมหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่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 งสองทีเดียวหมดไหม อืมอ่ะหมดไหมทีเดียวโอ้โหเดี๋ยวนี้มันพูดโอ้โหไม่หมดอืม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 
ไม่หมดหมดเลยค่ะ
อ้าวดูสิ อืม หมดไหม
หมดแล้วค่ะไม่เกิน
อ๋อ ใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้โห
หมดแล้วจ้าไปทิ้งขยะได้ไหมจ้า
<laughs> หมดแล้วจริงๆเหรอ
อ้าว
อืม อืมอืมอืม
หมดแล้วจ้ะ
อืม อืมโหทีเดียวหมด หมดแน่ๆดังฟุดๆนะเสียงดัง ยังไงนะ อืม ไหนดูเสียงนะดังกรอกๆไปยัง อืม โอ้ได้ยินเสียงโอ้โหกรอกๆแล้วโอ้โหโอ้โหนี่เอามาใกล้ๆดูสิเสียงกรอกๆกรอกๆโอ้โหหมดแล้วนะครับโอ้โหทีเดียวหมดเลย โชกุนกินวันกี่กล่องเนี่ย โอ้โห โอ้โหยกซดอีกอือหือโอ้โห สดชื่นไหม
สวัสดีครับเพราะว่า
สดชื่นไหม
ค่ะ แจ๊คุณค่ะ
อืม
ค่ะ
เอาขอบคุณครับอ่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ไหนเนี่ย ขอบคุณครับสิ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย